นี่นะ ใช่ไหมคะเหรียญหน้าตาแปลกๆหัวตรงกันใช่ไหมหน้าตาเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
หน่อยใช้ทอนเงินปกติ
อ๋อ
ในโซเชียลเขาเรียกว่าคอนเทนต์ไม่ถูกต้อง ไม่ได้
เออเออ
แล้วก็เหรียญเนี่ยเห็นไหมรัชกาลที่ห้าก็จริง แต่แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญชำรุดเขาไม่ไปสะสมต่อมองไม่เห็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านแล้วดีจ้า
แล้วก็นั่นนะ
อ่านี่ยังไม่แพงอ่าเก็บคืนยังไม่มีอะไร แล้วตอนซื้อมาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อที่บ้าน
เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญชูบแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญชูบค่ะ
เหรอ
ไม่ใช่เหรียญทองคำเหรียญทองคำจะไม่เหรียญทองคำจะไม่หลากสี
เหรอ
เหรียญทองคำจะไม่เป็นแบบนี้เหรียญทองคำจะต้องมีน้ำหนัก
แล้วยัง
อืม
ถ้าเป็นคอนเทนต์ไม่ใช่หน่อยค่ะ
โอ้เนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเลย
ดู
จ้า
ไม่เอาเสียดาย
อืม
เก็บเอาไว้ดูเนี่ย
อ่ะเก็บไว้ดูอ่ะถ้าเป็นงั้นก็เก็บไว้ดูเป็นคุณค่าทางใจ
อย่างเงี้ยมันมี เนี่ยมันมีรอยเนี่ยมันตีราคาให้เลยนะแหมเราก็เลยจิ้ม
ไปตีราคาที่ไหนมาใครตี
ในเนี่ยเราเราเปิดอย่างเงี้ยดูเขาบอกเนี่ยเหรียญเนี่ยได้นี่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 เออได้ราคานี่มันสามสิบมากยังไม่เคยไป
อ๋อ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 แล้วเราไปหาเขาเขารับไหมล่ะ ลองไปดู
เออเก็บเอาเก็บเอาไว้เงี้ยเนี่ย
งั้นน่ะถ้าเกิดขายได้มาเอาหน่อยไปด้วยนะ
เออเนี่ย
เนี่ย
มันไม่ใช่เหรียญธรรมดานะมันเป็นเหรียญแบบ รุ่นรุ่นอะไรอย่างเงี้ย เหรียญรุ่นเนี่ย
อ่ะป้าเก็บไปก่อนเก็บของป้าไปเก็บไปก่อน เข้าถุงไปเงียบๆเลยอ่ะอ่ะ
เออให้ดูให้ดู
แตกต่างกับป้าตรงไหนเนี่ยก็เหมือนป้าเลยแหละอ่ะนี่นะนี่นะนี่นี่นี่เออเหมือนกันทอนเงินหน้าร้าน
อืมอืม ยังไม่ ยังไม่มีราคา
มีราคาชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
เนี่ย
เรียนทุกอย่างค่ะคุณลูกค้าสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายอันนั้น
เออ เนี่ยฉันชอบดูตรงเนี้ยเธอบอกตรงๆ